สำนวนที่ว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนยังคงใช้ได้เสมอค่ะ เพราะตลอดชีวิตคือการเรียนรู้อย่างคุณแม่สุจินต์ลอยชูศักดิ์อายุ 60 ปี คุณแม่ของนักร้องชื่อดังเจมส์เรืองศักดิ์เป็นหนึ่งในคนวัยเกษียณที่เลือกใช้เวลาว่างมาเรียนปริญญาตรีใบที่ 2 แล้วค่ะ จากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แม้อายุจะมากกว่าคนส่วนใหญ่ในห้องเรียนก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกอายที่จะหาความรู้เพิ่มเติมค่ะเพราะการมาเรียนในมหาวิทยาลัยนี้นอกจากจะได้ความรู้แล้วนะคะยังได้เพื่อนเพิ่ม ได้เปิดมุมมองใหม่ และทำให้ตนเองมีความสุขด้วย
ความสุขของแม่คือ การได้อ่านได้เรียนรู้นะคะ คือความสุข มันยิ่งใหญ่เลยสำหรับแม่นะคะ คือแม่จะแบ่งเวลาการอ่าน อ่านไปอ่านมาอ่านไปอ่านมาทั้งวันเลยค่ะแต่ต้องทำให้ได้ทุกวัน แล้วก็อันไหนที่เราไม่เข้าใจเราโน้ตคือเหมือนสร้างตำราอีกเล่มหนึ่งเลย ถ้าเราคิดอยากจะเรียนนะคะมาได้เลยเริ่มต้นได้ทุกวันได้ทุกเวลานะคะรุ่นผู้ใหญ่กว่าแม่ก็มาเรียนได้ค่ะไม่ต้องอายเลยความรู้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
นอกจากคุณแม่สุจินต์แล้วในห้องเรียนคณะนิติศาสตร์ก็ยังเห็นผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งเข้ามาเรียนด้วย เช่นคุณป้านวลตา อาภาคัพกุล อายุ 61 ปี นักวิจัยคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หลังจากเกษียณก็ได้ตัดสินใจเรียนปริญญาตรีอีกครั้ง เพราะเห็นว่าการเรียนนิติศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ควรรู้ สำหรับคุณป้าแล้วการมาเรียนก็ทำให้ชีวิตหลังเกษียณมีคุณค่า ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ที่สำคัญยังได้ฝึกสมอง ฝึกคิด สมองจะได้ไม่เสื่อมค่ะ
การเรียนนี่มันไม่มีข้อจำกัดของอายุ เพราะนั้นการที่คนเรา หลังจากเกษียณแทนที่จะนั่งอยู่เฉยๆนะคะ ก็เอาเวลาเนี้ยมาศึกษาหาความรู้เนี่ยจริงๆแล้วความรู้ไม่จำเป็นจะต้องได้เราคิดถึงปริญญาอย่างเดียว การที่เราอ่านหนังสือเนี่ยเราได้ความรู้ทุกวันค่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราได้รู้มากขึ้น นั้นเวลาเรารู้มากขึ้นเนี่ยเวลาที่มีปัญหาเนี่ยเราจะได้รู้จักแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น
แล้วส่วนใหญ่ผู้สูงอายุที่มาเรียนเนี่ยเขาจะได้ปริญญามาแล้วหนึ่งใบ นั้นเขาก็จะมาเรียนอย่างชนิดว่าหาความรู้เพิ่มเติม คนแก่มีประสบการณ์นะคะ เด็กก็มีเวลา งั้นสองวัยเนี่ยเวลาเขามาเจอกันเนี่ยเขาแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างสนุกสนาน แล้วเวลาเราทรีตเขาเหล่านั้นเนี่ยเราทรีตเขาเท่ากันทุกคน ในบรรยากาศเราพยายามสร้างให้ในห้องเนี่ยเขามีความเป็นกันเอง
ผู้สูงอายุสองท่านนี้นะคะ ถือเป็นตัวอย่างของผู้ที่ไม่หยุดเรียนรู้ทำให้เราเห็นได้ว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราก็สามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ สุเมธมาปรางหวานถ่ายภาพ ยานิกาพิพัฒน์พิธีกรข่าว3แฟมิลี่